ท่านเซินเพิ่งท่องบทความที่ตรงกับหัวข้อนี้ให้ข้าฟังหมาดๆบทยุทธศาสตร์โบราณว่าด้วยระบอบศักดินานั้นหากปรับเปลี่ยนถ้อยคำเล็กน้อยก็สามารถนำมาอ้างอิงทั้งบทได้อย่างกลมกลืน แม้โลกใบนี้จะไร้ซึ่งราชวงศ์ฮั่นหรือถังแต่ก็มีราชวงศ์ที่คล้ายกันอยู่ ขอแค่เปลี่ยนชื่อบุคคลในบทความให้เป็นเหล่าวีรบุรุษของโลกใบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ชัยชนะครั้งใหญ่นั้นทำให้ฝ่าบาทล่องลอยอยู่เหนือฟ้า ดังนั้นข้าต้องหาทางเกาให้ถูกจุดที่พระองค์พอพระทัยให้ได้ ฝ่ายขององค์ชายหนิงเจิ้งพวกเราถึงจะอ่อนแอที่สุดในการแย่งชิงราชบัลลังก์แต่ก็สามารถประสานใจกับพระราชาได้อย่างแนบสนิท แม้องค์ชายรองจะมีลักษณะเหมือนพระองค์และองค์ชายสามหนิงฉีก็อาจจะเก่งกาจ แต่ในด้านการเมืองก็ใช่ว่าทั้งสองจะเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับฝ่าบาทเสมอไป มีเพียงองค์ชายหนิงเจิ้งเท่านั้นที่จะสามารถสืบสานและดำเนินนโยบายของฝ่าบาทได้ทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงต่อมา สองพัน ตัวอักษรเขียนรวดเดียวจบข้าไม่เชื่อว่าจะมีใครในสนามสอบแห่งนี้เขียนได้เหนือกว่าข้าอีกแล้ว ติดสามอันดับแน่นอน หากพวกนี้ข้อสอบกวีนิพนธ์ออกมาถูกโฉลกกับข้าหน่อยอันดับหนึ่งก็แทบจะอยู่ในกำมือแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าข้าทำได้แล้วข้าทำสำเร็จแล้ว ไม่มีอะไรให้ทำแล้วงั้นขอนอนต่ออีกหน่อยแล้วกัน เฮ้ยไอเศษเดนหลานเฟิงจือมาหลับอีกแล้วเหรอขยะขยะชัดๆทำไม่ได้ก็ใส่หัวออกไปจากห้องสอบซะเถอะอยู่ตรงนี้ลกหูลกตา วันแรกของการสอบแม้ไม่ใช่สิ่งสำคัญเจ้าจะหลับก็ยังพออภัยได้ แต่วันนี้คือการสอบหัวข้อการเขียนเชิงการเมืองที่เป็นหัวใจของการสอบทั้งมวลเจ้ากลับกล้าหลับอยู่เช่นนั้นอีก องค์ชายหนิงเจิ้งเซิ่นหลางกระทั่งใต้ฝ่าบาทเองล้วนจะพลอยตกเป็นขี้ปากแห่งแผ่นดินเพราะเจ้าผู้เดียว ถึงครานั้นหัวของเจ้าคงหลุดจากบ่าส่วนเซิ่นหลางก็คงถูกเหวี่ยงเข้าคุก ฮึ วันที่สามของการสอบข้อสอบกวีนั้นมีสัดส่วนถึงสามส่วนในคะแนนรวมทั้งสามสนามสอบ แล้วก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน คัมภีร์ซือบทกวีมีหลักการอยู่หกประการได้แก่หนึ่งคือเฟิงบทกวีพื้นบ้านสองคือฟูร้อยกองบรรยายสามคือปี้อุปมาเปรียบเทียบสี่คือซิงกวีปลุกเร้าอารมณ์ห้าคือหยากวีขันติธรรม หกคือซ่งบทกวีสดุดีบูชา หัวข้อนี้ฝ่าบาททรงมีเจตนาซ่อนอยู่แน่ ห่านป่าเป็นสัตว์ที่มีอยู่จริงในโลกแต่นกเผิงเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏในตำนานโบราณอยู่แค่ในจินตนาการของมนุษย์ ฝ่าบาทนั้นแต่ไหนแต่ไรทรงทะนงตนทรงอยากให้ผู้คนยกย่องพระองค์เป็นมหาราชผู้ศักดิ์สิทธิ์อยากจะกลายเป็นดั่งนกเผิงที่ทะยานสู่ฟากฟ้า แต่อนิจจาช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลับมีแต่ความล้มเหลวจนกลายเป็นเพียงแค่ห่านป่าตัวหนึ่ง ฝ่าบาทนั้นทรงหลงตัวเองช่างเศร้าขี้เหน็บแนมและอ่อนไหวง่าย หัวข้อสอบนี้ที่จริงแล้วน่าจะเป็นคำร่ำไห้ของพระองค์เองราวกับอยากตะโกนว่าในโลกนี้ไม่เคยมีนกเผิงอยู่จริงหรอกไม่ว่ากษัตริย์ผู้ใดก็เป็นได้แค่ห่านป่าเท่านั้นใช่หรือไม่ คุณชายเซินช่างเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดินโดยแท้ แม้แต่หัวข้อสอบกวีนิพนธ์ก็ยังทายถูกอีกหรือ เอาล่ะ เริ่มจรดพู่กันได้ ฤดูใบไม้ร่วงแต่งเป็นบทกวี นกเผิงยกเป็นอักษรสรรเสริญ แค่สิบห้านาทีต่อมา คุณชายเซินช่างเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์เกินจะคาดถึง ถึงกับสามารถเรียงความบทกวีงามล้ำถึงเพียงนี้ได้ จริงๆแล้วมันเป็นงานลอกเลียนแบบ อัจฉริยภาพของคนทั่วไปก็แค่หยาดฝนปลายฟ้ากระปิบกระปอยราวกับปัสสาวะรั่ว วันละสี่ห้าครั้งก็เต็มกลืน แต่พรสวรรค์ของคุณชายเซินกลับประหนึ่งพายุฝนหลากไหลคลื่นมหาสมุทรกระหน่ำไม่รู้จบ ไหลซึ่งที่มาแต่ไม่เคยขาดสาย มันตายไปแล้วเหรอ ช่วงบ่าย สิ้นสุดการสอบ ทุกคนวางพู่กัน และส่งกระดาษคำตอบ ปิดชื่อ ในสนามสอบของแคว้นเย่จะมีการปิดชื่อของผู้เข้าสอบไว้ ณ สถานที่จริง เพื่อป้องกันไม่ให้ขุนนางผู้ตรวจสอบลำเอียงหรือทุจริตได้ ปิดห้องสอบ ผู้เข้าสอบทุกคนออกจากห้องสอบ เจ้าหลานเฟิงจือเอาแต่นอนทั้งวัน ไม่เขียนตอบอะไรเลย เท่ากับตบหน้ากษัตริย์เข้าให้แล้ว ดูไปเถิด เส้นหลานกับเจ้าบ้านี่คงจะซวยด้วยแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ครึ่งชั่วยามต่อมาภายในตำหนักขององค์ชายหนิงเจิ้ง สอบเสร็จแล้วเหรอ หากฟ้าดินไม่พลิกผันที่หนึ่งย่อมถูกจารึกไว้แล้ว จริงงั้นเหรอที่หนึ่งได้ตัดสินไปแล้วเนี่ยนะ พูดโม้ชัดๆ หัวข้ออะไรงั้นเหรอ หัวข้อข้อสอบเรียงความยุทธศาสตร์การปกครองว่าด้วยระบอบศักดินา ส่วนหัวข้อของบทกวีและลอยแก้ว คือฝูงห่านป่ากับพญาวิหก ไม่น่าเชื่อเลยโชคเราจะดีขนาดนี้ ข้าอุตส่าห์ท่องไว้ตั้งมากมาย เดาถูกมันก็ไม่แปลก แต่ที่โชคดีจริงๆคือ หัวข้อที่ออกมันกลับกลายเป็นบทความสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ข้าท่องไว้เป๊ะๆ องค์ชายพะยะค่ะเขาน่าจะได้ที่หนึ่งจริงๆแล้ว จูหงผิงเป็นบุตรหลานของตระกูลจู อีกทั้งยังเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง ฝีมือไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ใช่ เขาน่ะเก่งจริง ทั้งการเขียนเรียงความและบทกวีล้วนยอดเยี่ยม แต่เก่งแค่ไหนจะสู้ยอดปราชญ์อย่างหลิวจงหยวน หลี่ไป หรือเจียอี้ได้หรือ ตอนนี้ผู้คนต่างก็เฝ้าดูให้หลานเฟิงจือล้มเหลว พอจะได้เป็นการตบหน้าฝ่าบาท ดังนั้นในทางกลับกันฝ่าบาทเองก็หวังจะให้เขาสอบติด ไม่ว่าจะเป็นการตรวจข้อสอบ หรือการตัดสินสุดท้ายในรอบคัดเลือก ล้วนแล้วแต่เอียงเอียงมาทางพวกเรา คุณชายเซินช่างเป็นบุรุษเหนือสามัญจริงๆ ระดับฝีมือในบทความช่างน่าทึ่งเกินพรรณนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการหยั่งถึงพระทัยของฝ่าบาทนั้นช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ข้าเพียงแค่ยืนอยู่บนบ่าของยักษ์เท่านั้น หลานเฟิงจือเจ้าก็ถือว่าเก่งมากแล้ว แต่จงอย่าเอาตัวเองมาเทียบกับคนอย่างข้า ในตอนนี้ข้าสามารถใช้เพียงสองวรรคนี้มาบรรยายตนเองได้ เมื่อยืนอยู่บนยอดเขาสูงสุด บรรดาภูผาทั้งปวงก็ต่ำต้อยราวกับเนินดิน คุณชายเซินไม่เพียงแต่จะเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ แต่ยังพูดจาตรงไปตรงมา ไม่มีความเสแสร้งเลยแม้แต่น้อย เพียงแค่สองวรรคกรนี้ยอดเยี่ยมที่สุด ยอดเยี่ยมเกินบรรยาย หลานเฟิงจือเจ้าไปพักผ่อนเถอะ ข้าจะกลับไปทำการทดลองของข้าต่อ เมื่อถึงช่วงค่ำการตรวจสอบข้อสอบของการสอบเอินเคอร์ได้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น การสอบเอินเคอร์ครั้งนี้จะรับผู้ผ่านไม่เกินหนึ่งร้อยคน หรือหนึ่งในสามสิบ กระดาษข้อสอบที่ไม่เป็นที่พอใจของคณะกรรมการตรวจจะถูกโยนทิ้งลงพื้นทันที เหล่าผู้เข้าสอบพวกนี้ช่างแย่ลงทุกปี รองเสนาบดีฝ่ายขวาแห่งกรมพิธีการ ผู้เข้าสอบที่มาจากสายตระกูลจูผู้นี้ หากไม่บังเอิญผ่านตาข้าเข้า ก็คงจะถูกโยนข้อสอบลงพื้นไปแล้ว แต่สำหรับจูหงผิง เขาไม่จำเป็นต้องให้ใครหยิบยื่น ด้วยฝีมือของเขาก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งได้อยู่แล้ว พรสวรรค์ของจูหงผิงเลื่องชื่อไปทั่วแผ่นดิน เป็นอันดับหนึ่งของเมืองหลวงได้อย่างไร้ข้อกังขา แม้ในการสอบเอินเคอร์คราวก่อน เขาจะไม่ได้เข้าร่วมสอบ แต่เขาก็เขียนบทความตอบคำถามจากที่บ้านตามหัวข้อที่ออกจริง และยังมีขุนนางอาวุโสหลายท่านเป็นพิเศษที่ช่วยตรวจสอบข้อสอบให้อีกด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ตอนที่จูหงผิงอายุแค่ สิบสาม ปี เขาก็สามารถคว้าอันดับหนึ่งของการสอบระดับเมืองหลวงได้แล้ว อย่างน้อยก็ในชื่อเสียงที่เล่าขาน และด้วยรัศมีของตระกูลจูที่เจิดจ้า จูหงผิงได้แย่งซีนตำแหน่งผู้ได้อันดับหนึ่งในการสอบสองสมัยติดกัน จนทำให้ผู้ที่คว้าอันดับหนึ่งจริงๆในแต่ละปีนั้นดูไร้น้ำหนัก และไม่อาจจะกล่าวอ้างได้อย่างเต็มภาคภูมิ บทความนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ หากท่านจูเข้าร่วมการสอบครั้งนี้แล้วก็อันดับหนึ่งย่อมเป็นของเขาแน่นอน ถึงขนาดที่ว่าถ้าจูหงผิงไม่ได้อันดับหนึ่ง ผู้คนกลับรู้สึกว่ามีใครบางคนเล่นไม่ซื่อหรือมีการโกงเกิดขึ้น บทความนี้ช่างงดงามนัก ขอเชิญสหายขุนนางทั้งหลายช่วยกันพิจารณา ท่านเจ้าใจเย็นหน่อยเถอะ ท่านตื่นเต้นจนทำให้ข้อสอบข้าหล่นหมดแล้ว ข้อสอบฉบับนี้แม้ไม่ถึงจะยอดเยี่ยม แต่ก็พอใช้ได้ เดิมทีก็ลังเลอยู่บ้าง แต่ในเมื่อมันล่วงไปแล้วก็ช่างมันเถอะ ถือว่าเขาโชคไม่ดีเอง เพราะการสอบของแคว้นเย่ไม่มีขั้นตอนการคัดเลือกข้อสอบลงกระดาษใหม่ ทำให้ลายมือของโจหงผิงจดจำได้ทันที ช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆ ข้อสอบหมวดคัมภีร์มีถึง เก้าสิบ ข้อ เขากลับตอบถูกถึง แปดสิบแปด ข้อ ส่วนหมวดคำนวณมี สามสิบ ข้อ ก็ตอบถูกตั้ง ยี่สิบเก้า ข้อ เป็นอัจฉริยะโดยแท้จริง คลื่นลูกใหม่ย่อมผลักคลื่นลูกเก่า จูหงผิงผู้นี้ถึงกับทำลายสถิติของจางจื้อซีอดีตจอหงวนได้ สถิตินี้อย่างน้อยก็คงอยู่ไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ไม่มีใครโค่นได้ง่ายๆ เห็นทีคงต้องรอให้ตระกูลจูออกบุตรหลานรุ่นใหม่ ถึงจะมีผู้ใดมาทำลายสถิตินี้ลงได้ละมั้ง สถิติก่อนหน้านี้ของการสอบเป็นของจอหงวนจางจื้อซีเมื่อ สิบห้า ปีก่อน จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้อเขาตอบถูกถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อ ทุกท่านต่อไปเชิญพิจารณาบทความกันเถิด นี่มันยอดยิ่งนัก สมกับเป็นลูกหลานของตระกูลใหญ่ กล้าพูดกล้าแสดงออกอย่างแท้จริง แนวคิดก็ชัดเจนถึงขีดสุด สำคัญคือคมกริบไม่แพ้ใคร อัจฉริยะเป็นอัจฉริยะโดยแท้ ไม่น่าเชื่อเลย บทความนี้เด็กอายุแค่ สิบเจ็ด ปีเป็นคนเขียนขึ้นจริงหรือ พูดจากใจข้าเองก็คลุกคลีอยู่กับงานเขียนมาหลายปีแล้ว ปีนั้นยังสอบได้ถึงอันดับห้า แม้แต่จะเป็นข้าหากต้องลงมือเขียนบทความด้วยตนเอง เกรงว่ายังเขียนไม่ได้ดีถึงเพียงนี้ สุดท้ายคือการสอบบทกวีนิพนธ์และโคลงกลอน จูหงผิงก็ใช้หาดอพยพในฤดูใบไม้ร่วงแต่งกวี และเลือกเขียนโคลงพรรณนาด้วยพญาวิหกเช่นกัน ทุกคนต่างคิดว่าบทความของเขานั้นเขียนได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้ว แต่คงยากที่บทกวีโคลงจะไปถึงระดับเดียวกัน ทว่าไม่คาดคิดเลยว่ากลับเขียนบทกวีและโคลงได้ดียิ่งกว่าเสียอีก ไม่น่าหยิบข้อสอบของเขาขึ้นมาอ่านตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วแบบนี้จะตรวจบทอื่นๆต่อไปยังไงกันล่ะเนี่ย อันดับหนึ่งอย่างแท้จริงสมควรแล้ว จริงๆด้วย ผู้เข้าสอบคนอื่นเทียบกับเขาไม่ติดเลย พออ่านบทความกับบทกวีของเขา แล้วหันกลับไปดูของคนอื่น มันก็ช่าง เฮ้อ พูดไม่ออกจริงๆ คนผู้นี้สมควรค่าแก่การรับเลือกแล้ว ได้ข้อสอบของจูหงผิงไปตรวจ แบบนี้ท่านเจ้าคงดวงดีแล้วล่ะสิ ใครดันไปจับได้ของเจ้าบ้าหลานเฟิงจือคงดวงซวยสุดๆแน่ เจ้าหลานเฟิงจือทั้งการสอบก็นอนฟุบอยู่บนโต๊ะ แบบนี้ต้องส่งกระดาษเปล่าแน่ๆ ใครเผลอจับโดนกระดาษข้อสอบของหมอนี่รีบโยนลงพื้นไปเลยนะ แล้วไปอาบน้ำล้างซวย บางทีอาจจะยังทันแก้เคล็ดอยู่ก็ได้ หรือว่าจะต้องไปหาผู้ให้พรนำโชคสักคน ถึงจะเปลี่ยนดวงได้จริงๆนะ ได้แน่นอน แต่ขอให้ท่านอิ๋วช่วยส่งน้ำหมึกมาที่สนามสอบด้วย อย่าพูดจาเหลวไหล อ่านกระดาษคำตอบต่อ รับทราบ ฝ่าบาทคงทราบเรื่องในสนามสอบแล้ว เจ้าหลานเฟิงจือเล่นนอนตั้งแต่ต้นจนจบการสอบ เกรงว่าฝ่าบาทคงเกี้ยวจนลั่นเปี้ยงแน่ ครั้งนี้เซินหลางทำให้ฝ่าบาทผิดหวัง ทั้งที่โปรดปรานและไว้ใจ กลับเหลิงในความโปรดนั้นจนเสียการ